ผู้รอดชีวิตสองคนตัดสินใจกลับไปที่ป่าอีกครั้งตามคำแนะนำของชาวบ้าน เพื่อนำวัตถุโบราณที่ใช้ในพิธีปลดปล่อยวิญญาณกลับมา พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย เสียงธี่หยดกลับมาดังขึ้นอีกครั้งในทุกๆย่างก้าวทำให้ทั้งสองรู้สึกว่ามีบางอย่างเฝ้ามองพวกเขาอยู่ วิญญาณหญิงสาวปรากฏตัวให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น และดูเหมือนว่าเธอจะใกล้ชิดกับพวกเขามากขึ้นทุกขณะ ระหว่างการเดินทางกลับไปยังป่า ทั้งสองคนเริ่มเห็นภาพหลอนและเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ ที่ทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยในความเป็นจริง มีบางสิ่งที่พยายามจะนำพวกเขาไปยังสถานที่ที่วิญญาณสถิตอยู่ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหาของที่จำเป็นสำหรับพิธีกรรม แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงที่หลบซ่อนอยู่เบื้องหลังตำนาน และเสียงธี่หยดที่ก่อความสยองมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวต่อจากนี้จะตื่นเต้นน่ากลัวแค่ไหน ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนต่อไป